แม่คะสติ๊กเกอร์หัวหอมคินดี้ลูกเป็น G หก P D ใช้ได้ไหมคะแม่ สติ๊กเกอร์หัวหอมคินดี้นะคะ ตัวช่วยบรรเทาหวัดให้กับ baby นะคะ จะมี สอง สูตรด้วยกัน กล่องสีฟ้านะคะ เป็นสูตร original ลูกๆที่เป็น G หก P D สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย ไม่มีส่วนประกอบใดที่จะไปกระตุ้นทำให้โรค G หก P D ของลูกกำเริบ ดังนั้นลูกๆที่เป็น G หก P D อยากจะใช้สติ๊กเกอร์หัวหอมคินดี้เลือกใช้เป็นกล่องสีฟ้านะคะ ปลอดภัยสำหรับลูกนะ แต่สำหรับกล่องสีน้ำเงินนะคะ กล่องสีน้ำเงินเองนะคะ จะมีส่วนประกอบก็คือเปปเปอร์มินต์อยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นลูกๆที่เป็น G หก P D ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ด้วยความระมัดระวังเอาอย่างนี้ละกันนะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบของเปปเปอร์มินต์นะคะ ที่อาจจะไปกระตุ้นหรืออาจจะไม่กระตุ้นทำให้ G หก P D ของลูกกำเริบก็ได้ หมายความว่าถ้าในอดีตนะคะ ลูกๆของเรานะคะ ใช้ยาสีฟันที่มีเมนทอลเป็นส่วนประกอบได้ เป็นปกติดีเลยไม่มีอาการใด ๆ หรือว่าลูกนะคะเนาะอมลูกอม หรือว่าเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ ที่มีส่วนประกอบของเปปเปอร์มินต์แต่ว่าลูกค่ะก็อาการเป็นปกติดีนะคะ ถ้าในกรณีแบบนี้นะคะ ลูกอาจจะสามารถที่จะใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเนาะที่มีส่วนประกอบของเปปเปอร์มินต์เป็นส่วนประกอบได้ โดยที่ไม่ทำให้โรค G หก P D ของลูกกำเริบได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถามว่าใช้ได้ไหมอาจจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ แต่หากใช้แบบสบายใจปลอดภัย ก็เลือกใช้เป็นสติกเกอร์หัวหอมคินดี้นะคะ กล่องสีฟ้าก็ได้ค่ะ สติกเกอร์หัวหอมคินดี้นะคะ ตัวช่วยบรรเทาหวัดให้กับ baby นะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิดนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้ลูกน้อยนะคะเนาะหายใจโล่งกินนมได้นอนหลับได้ดีมากขึ้นคนเป็นแม่ก็เบาใจนะคะ กดได้ตะกร้าแม่นะ